สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ่อกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับเขยเมืองอุบลมื้อนี้เฮากะมาใส่ กับเหล็กที่เก่านะครับ ไม้มื้อนี้ก็เป็นไม้คล้องน้ำนะครับ ไม้คล้องน้ำเก่านะครับนี่ สิไป หญ้ากำลังปงนะครับมันถือฝนช่วงหัน หญ้ากำลังเกิดนะครับ เห็นร่องรอยการควัดของหนูครับ ห้อยหนูเที่ยวคล้องหนูแลนนี่ก็ถือว่าสุดยอดครับ มาครับ เข้าไม้แน่มันครับผม นี่ครับพี่น้องเห็นไหมครับ เนี่ยทางหนูเที่ยวนะครับ ทางแบบผึ่งมาเที่ยวไหมไหมครับ แล้วก็นี่ มองนี่ก็เป็นห้อยควัดหากินนะครับนี่ นี่ครับ กัดหญ้าไหมไหมนะครับ ไปเข้าไปไต่มอง นี่ครับเข้าไปไต่ปลายไม้นี่ละ นี่ครับ ห้อยกัดหญ้าก็ยังมีไม้อยู่ครับไม้นี่ เอาเอาเป็นว่ามันหลุนน้ำกันครับผมขออนุญาตใส่ก่อนครับ นี่ก็เป็นไขว้ห้อยหนูนะครับ อาจจะเป็นหนูท้องขาวหรือหนูตีนต่ำก็ไม่แน่ใจ เมื่อสิ ลักมีบักเอฟลงเหลืออยู่ หรือเปล่านะครับ สำหรับหลังนี้เขาก็ใส่ไปหมองนี้นะครับขาขางหู้นี่ฮะหู้นี่มี มีห้อยออกห้อยเขานะครับ มามาหมานกันจังถับเบิ้งน้ำกันครับหลังนี้ นะครับเอาก็ใส่ไปเรื่อยนะครับน้ำคลองน้ำข้างนี้แหละครับ หมายงามอยู่ครับ ครับหลังต่อมาเขาก็พ่ออีกแล้วครับ ห้อยขุดห้อยกินไหมครับเขาก็ใส่ไปนี่แล้วครับ นะครับเห็นขี่ครับนี่ขี่หนูนะครับห้อยขี่ไหมไหม ห้อยห้อยขุดห้อยควัด นี่ครับ ห้อยควัดหากินน้ำ นี่ครับอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เอาหาลุ่นน้ำกันครับผมขออนุญาตใส่ครับคำแล้ว เดี๋ยวพอกันตอนยามครับผม ครับนี่เนาะครับอีกไม้หนึ่งผมก็ว่า มีโตแท้ครับ มันอยู่ใต้ เงาไม้นะครับมันอยู่ขอบสาครับ ทางก็งามดีครับ นี่ครับ อย่างงาม นี่ครับใส่วันนี้เลยนะครับสำหรับกับเล็กเข้า นี่ครับออกมานี่ก็ใส่หลีเลยเหรอครับ ทะลุนกันครับผม หลังนี่เป็น เหยื่อสูตรพิเศษนะครับข้าวโพดผสมกับเหยื่ออวยนะครับ ครับผมตอนนี้เขาก็ได้ใส่กับกับใส่บวง เป็นที่ระบายครับคำมับนะครับ นี่ครับเป็นร่องน้ำครับร่องน้ำเก่า เป็นหมายหนูคั่วครับ เอาเป็นว่าธรรมลุ่นน้ำกันตอนเช้าเลยครับคำ เมื่อแรงนี่ผมเพื่อสิบมายามเนาะครับ ไก่ครับ เอาเป็นว่าพ้อกันตอนยามนะครับ สวัสดีพี่น้องไปตอนนี้นะครับในช่วงค่ำแรงครับ เดี๋ยวพบเจอกันมื้ออื่นเช้าครับผมตอนมายามยังมาเช้าเนาะ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนเช้านี้เฮากะถีผ้ามายาม บวงยามกับดักเฮานะครับ ว่าจะมีความหมานกันบ่นะครับไปครับไปยามกันเลยครับ หลังแรก เหยื่อเบิดครับ แต่ว่ากับดักเฮาบ่ลั่นนะครับ อืม กลับหายครับพี่น้อง นี่ครับเขาใส่ไว้นี่ เนาะเสือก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  เอ้าโดนครับหลังที่สองโดนครับ ถือขาบ่ครับนี่ โอ้ มีแต้มแล้วครับ ขออนุญาตเก็บขออนุญาตเก็บครับผม แต้มแรกก็เป็น เป็นนูนขาวนะครับ น้องขาวครับผมไปลุ้นกันต่อไปครับว่าสิมีความหมายอีกบ่ นี่แหละครับพี่น้องหมายเฮากับ หมายไปน้ำรองน้ำเนี่ยนะครับ ใส่ไปน้ำรองน้ำเรื่อยๆครับมีสามร่องครับ ว่ามือนี่ผมใส่ตะล่องนี่นะครับเง้าไปพุ่นแล้วครับ มาครับมาลุ้นไปน้ำกันครับว่าเฮาสิ ได้แต้มอีกบ่นะครับ โอ้ยนี่ครับขนาดเฮาใส่บวงไปสองหลังนะครับ ห้อยต่ำบวงง้อเบิดครับ หักบ่โดนครับใส่เป็นหนูใหญ่บ่ เบิ่ง หลังหนึ่งนี่ครับกับเหล็กเฮา อืมกับเหล็กกับบอลันครับตัว เนี่ยเบิดครับ ห้อยมัน ห้อยกินเหยื่อครับควัดกินเหยื่ออยู่ ก็กับดักบอลันครับผม ฟ้าวอีกแล้วครับ ไม้นี่ หนูซิ่งสิหลายครับผมคิดว่านะ โอ้สาเหตุนะครับพี่น้องเป็นอย่างมันจังบอลันนี่ครับมันดันไล่ครับหนูมันดันไล่มันเข้ามามันเลยบอลัน ต้องไปแก้ไขไหมครับลองนี่ ย่านนี่เหี่ยวเด้อครับพี่น้อง หลังนี่ก็ที่ซื้ออยู่ ส่วนกับเหล็กนี่หนีไปใส่แล้วกับเหล็ก เอ้าโดนครับ แต่เป็นหนูทองขาวอีกครับนี่ เหยื่อที่ว่าพลังบวกนะครับ เขาอ้อยก็ไปเขาโพด ญาติเก็บครับผม หลังสุดท้ายกับบอลันครับห้อยกินนะเหยื่อกินหยังเบิดครับผมกัดหญ้าใส่ไว้พร้อม บอลันอีกแล้ว มือนี้บ่หมานหรอกครับ แต่หนูทองขาวได้หนูทองขาวสองตัวนึง ห้อยห้อยหนูควัดไม่ไหม้นะครับควัดเมื่อคืนนี่นี่ แต่ว่าบ่ถือกับบ่ถือนี่ครับนั่น หูนะครับหูขวหูเขามัน ก็หนูบ่ติดครับ อืม แต่คนมาใส่หลายบ่มานี่หนูสลัดถึงว่าครับมันสิปลายฤดูกาลล่ะ ใส่ยากแน่ หนูน้อยหลายแน่ครับหนูใหญ่ก็สิเหลือหน่อยแหละครับ จะรอดชีวิต มาถึงฤดูกาลนี่ สรุปผลงานครับมื้อนี้เขาก็ได้แค่ สองแต้มเนาะครับสองแต้มน้อยๆบ่หมานครับมื้อนี้บ่หมาน